ใครวะ
เฮ้ยเราเจอกับคนรัสเซียว่ะไอ้เหี้ย
หลีกไปพวกมึงไง
ใครวะใครวะ
อ่ะ
หลีกไปพวกมึงไงไอ้เหี้ย ดัก
รถเวียดนามมาแล้ววะ
ดักไอ้รอน หายว่ะ
เฮ้ย กูตามกูตามหลังมึงอยู่นะ
เฮ้ยรถเวียดนามมาแล้ววะ
เออได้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  เฮ้ยรถเวียดนามมาแล้ววะ
โอ้กูตามหลังมึงอยู่นะ
ที่พวกนี้มันแค้นฝังหุ่นนะมึง
ใครวะนักรบมังกรจะเดินทางเลยสัตว์เออได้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 
ใครวะ
นี่ขอบอกว่านี่คือเกมราคา
เฮ้ย
ยี่สิบเก้าบาทนะ
เฮ้ยเราเจอกับคน
เออได้ได้
ครับทุกคน
รัสเซียวะไอ้เหี้ย
ได้ได้
ที่พวกนี้มันแค้นดัก
แค้นฝังหุ่นนะมึงที่พวกนี้มันแค้นฝังหุ่นนะมึง
ดักไอ้รอนเออได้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 
มาแล้ววะ มึงเห็นโมอายป่ะ
เออได้ได้ได้ดักไอ้รอน
เฮ้ย
ดัก
เฮ้ยเราเจอกับคนรัสเซียไว้เหี้ย
ดักไอ้รอน
กูตามกูตามหลังมึงอยู่นะ
นักรบมังกรจะเดินทางเลย
เฮล
ไอ้
ดู เฮ้ยทำไมมันลิงเฮล
ดักดักไอ้รอน
เฮล
มึงไงไอ้เหี้ย
สวยแล้วกูสวยแล้ว
ไปเกตที่หมายแล้วมึงก็มึงกำลังจะโดนกินตูดไอ้เหี้ย
แย่ละ
นักรบมังกรจะเดินทางเลยสัตว์
นักรบมังกรจะเดินทางเลยสัตว์
ที่พวกนี้มันแค้นฝังหุ่นนะมึง
กูตามกูตามหลังมึงอยู่นะ
กูตามกูตามหลังมึงอยู่นะ
ใครวะ
โอ้ยว้า เฮล
ไปพวกมึงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แย่ละ โอ้ย
กูตามกูตามหลังมึงอยู่นะ
ว้า
นักรบมังกรจะเดินทางเลยสัตว์
ใครวะเจอกับคนรัสเซีย รถเวียดนามมาแล้ววะ
กูตามกูตามหลังมึงอยู่นะ
นี่ขอบอกว่านี่คือเกมราคา ยี่สิบเก้า บาทนะครับทุกคน
หายว่ะ
เฮ้ยรถเวียดนาม
นี่ขอบอกว่านี่คือเกมราคา
ได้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 
ยี่สิบเก้า บาทนะครับทุกคน
รถเราแม่งขี้โกงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ขอบอกว่านี่คือเกมราคา ยี่สิบเก้า บาทนะครับทุกคน
ดักมึงเห็นโมหายว่ะ
มึงเห็นโมอายป่ะ กูตามกูตามหลังมึงอยู่นะ เฮ้ยเราเจอกับคนรัสเซียไว้เหี้ย
เฮ้ยเราเจอกับคนรัสเซียไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเจอกับคนรัสเซียไว้
ไม่เป็นที่หมายแล้วมึง
นักรบมังกรจะเดินทางไอ้สัตว์
โอ้
สวยแล้วสวยแล้ว ไอ้เจ็ดแล้วล่ะ ใครวะ
ใครวะ
ไปกับหมายเว้ย
ไปเกณฑ์หมายแล้วมึงอะไรกันเนี่ย
อะไรอยู่ เหี้ย แค่ละ
ที่พวกนี้มันแค้น
ได้เวลาตายกันแล้ว
เต้นรถเราไม่กี่
เฮล
เออได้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 
ดักเต้นรถเราไม่กี่โกงไอ้
ดักไอ้รอน นักรบมังกรจะเดินทางเลยสัตว์
เต้นรถเราไม่กี่โกงไอ้ นักรบมังกรจะเดินทางเลยสัตว์พวกนี้มันแค้น